ดูอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเห็บเกาะตาครับ
อา
ตัวเห็บเนี่ยไปเกาะในตาแล้วมีผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งเขาโพสต์คลิปไว้แล้วก็เตือนไว้ด้วยว่าถ้ามีอะไรเข้าตามีอะไรแปลกปลอมเข้าตาอย่าไปคีบออกเองครับมาดูคลิปนี้ซะหน่อยฮะ
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคุณเปิ้ลนะ
โอ้ย
นี่แหละครับคือ
ไอ้ที่เราชี้ๆอยู่นั่นคือเห็บใช่ไหมคะ
ที่ชี้นั่นน่ะนั่นคือเห็บครับ
สีเทาๆใช่ไหม
ครับมันก็เกาะอยู่ตรงเปลือกตาแน่นเลยนะฮะซุกอยู่ที่ขนตาของคนไข้รายหนึ่งแล้วก็บอกว่าถ้าเห็บกัดตาไม่ควรดึงออกเองเพราะหากดึงออกเองมันจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในแผลมากขึ้นและทำให้แผลหายช้าใช้เวลาการรักษานานด้วยคลิปนี้คนเข้าไปดูเพียบเลยนะครับ
โอ้ย
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบว่าพบว่าสถานที่รักษาคนไข้รายนี้ อยู่ที่เพชรบูรณ์คลินิกที่ตรวจรักษาหูคอจมูกครับตั้งอยู่ถนนนิกรบำรุงใจกลางเมืองเพชรบูรณ์เลยไปถามกับนายแพทย์ชาญชัยก็เปิดเผยว่าคนไข้ที่มาเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุ13ปีอาการก็คือเจ็บเปลือกตาด้านบนมา 2-3 วันละเจ้าตัวก็ไม่เห็นว่ามีอะไรติดอยู่ครับคือดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
แต่น้องเขาก็บอกว่ามีรู้สึกเจ็บๆเคืองๆแล้วก็บวมหมอก็เลยใช้อุปกรณ์ในการตรวจแล้วก็พบตัวเห็บเนี่ยเกาะอยู่บริเวณเปลือกตาครับ
โอ้โห
คนก็อยากรู้เอ๊ะจู่ๆมันจะไปมีเห็บเข้าตาได้ยังไงใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
ทีนี้บ้านของคนไข้ครับบ้านของน้องคนนี้เลี้ยงสุนัขด้วย ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นเพราะสุนัขตัวนี้หรือเปล่าที่มันมีเห็บอยู่ในตัวนะครับแล้วเห็บก็กระโดดจากตัวสุนัขเข้ามาในตาของน้องเขา
อืม
ครั้งแรกที่แม่และน้องเขาเห็นเนี่ยตกใจเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคลินิกก็เจออยู่เรื่อยๆนะคือคุณหมอก็บอกว่าโอ้โหนี่เจอมา 5-6 รายแล้วสาเหตุหลักๆก็คือมักจะติดมาจากสุนัขแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้นี่แหละ สาเหตุที่เห็บหรือหมัดมันเกาะอยู่ตามผิวหนังเราแล้วเราไม่ค่อยจะรู้สึกเพราะว่ามันจะปล่อยสารตัวหนึ่งออกมาครับทำให้ตัวเรารู้สึกชา
อื
เวลาไอ้เห็บพวกนี้มันเจาะกินเลือดในตัวเราเราไม่รู้สึกตัวเลยครับ
ม
และถ้าหากว่าถูกกระทบกระเทือนมันก็จะปล่อยสารบางชนิดและทำให้เราเนี่ยระคายเคืองได้ อย่างไรก็ตามครับคุณหมอเขาย้ำเตือนว่าหากพบเห็บหรือหมัดเนี่ยเกาะอยู่ในหรือว่าใกล้กับดวงตาอย่าไปเอาออกเองให้มาพบแพทย์ครับให้แพทย์เอาออกให้ดีกว่าเพราะถ้าหากดึงออกเองเนี่ยมันจะทำให้ฟันหรือว่าเขี้ยวหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของเห็บหมัดมันอาจจะติดอยู่ในแผลและทำให้แผลของเรามันอักเสบแล้วก็เป็นอันตรายได้บางรายเนี่ยอักเสบแล้วเป็นแผลอยู่เป็นปีก็มีเลยนะโอ้โหนี่คุณหมอเตือนเลย
โอ้โห ค่ะ
ฉะนั้นใครที่เลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวโดยเฉพาะเด็กๆผู้ปกครองควรจะหมั่นดูแลสังเกตว่าเอ๊ะไอหมาของเราสุนัขของเราแมวของเราเนี่ยมีเห็บหรือว่าหมัดเกาะอยู่บ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็สังเกตตัวเองด้วยนะไม่ใช่สังเกตแค่สัตว์เลี้ยงนะครับดูในตัวเราเองด้วยว่าคันตรงไหนระคายเคืองตรงไหนหรือเปล่าโดยเฉพาะในหูเนี่ยจะเอาออกค่อนข้างยากครับไปฟังคุณหมอหน่อยฮะ
ใช่
เห็นชัดเจนเลยว่า มันมีตัวเห็บกัดอยู่แล้วก็ที่บ้านเขาก็เลี้ยงสุนัข นะครับที่บ้านเลี้ยงสุนัขอยู่ด้วยก็เลยโอเคก็พอให้ คุณแม่กับคนไข้ดูก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าอ้าวกัดอยู่ตรงนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ก็จริงๆเราเจอเรื่อยๆนะครับเราเจอเรื่อยๆผมก็เจอมาน่าจะ 5-6 คนแล้วนะครับที่หมายถึงกัดตรงเปลือกตาทีเนี้ยวิธีที่จะเอาออกให้ดีที่สุดเนี่ยคือมันจะต้องใช้เป็นเหมือนครีมปากคีบเล็กๆอะครับแล้วกดเข้าไปเหมือนกับกดเข้าไปให้แนบกับผิวหนังมากที่สุด นะฮะกดเข้าไปให้แนบกับผิวหนังมากที่สุดแล้วก็หนีบแล้วพอหนีบเสร็จเนี่ยแล้วก็ค่อยๆดึงออก
โอ้โหนี่แล้วก็ไปกดตรงเปลือกตาด้วยอ่ะ
อืม ครับโอ้โหเสียวเลยนะฮะ
พูดแล้วคันตาเลยนะคะตอนนี้แล้วก็คงต้องเตือนแหละค่ะบ้านใครเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ที่มันอาจจะเกิดเห็บหมัดได้
เออ ใช่ฮะ
พยายามดูแลรักษาความสะอาดของสุนัขของแมวเนาะ
เออ
นำไปอาบน้ำบ่อยๆตัดขนบ่อยๆแล้วก็ใส่ยาบ่อยๆ
แล้วเวลาคนเลี้ยงหมาคนรักหมาทาสหมาทาสแมวเนี่ยเวลาเล่นก็คือเอามาใกล้ดวงตามากเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้ยฟัดเลยอ่ะจกพุงเลยนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เห็บเนี่ยมันกระเด็นเห็บหมัดกระเด็นเข้าตาได้นะคะ
เออ ครับ ใช่ฮะ